สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ช่องน้ำฟ้านารา Channel นะครับ วันนี้ก็กลับมาบ้านครับ กลับมา หาน้องน้ำฟ้าน้องนาราครับ หลังจากไอ้ โรคโควิดเริ่มซาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาหาเล่นทงครับ อยู่หากิน หาเฮ็ดกิจกรรมร่วมกับลูกครับ นี่ก็เด็กหญิง นีระนาราครับน้องนาราครับ อีกคนหนึ่งก็ น้องน้ำฟ้าครับเด็กหญิงปางน้ำฟ้าครับ นี่แหละครับสองคน ที่มาของช่องน้ำฟ้านารา Channel นะครับ คือสองคนนี่แหละครับ วันนี้ครับ พามางมหอยครับ แม่เพิ่นอยากกินหอยครับ จริงๆก็บ่อยากมางมแล้วหอยนะนี่เป็นหอยช่วงเพิ่นวางไข่พอดีนะครับ แต่แม่เพิ่นอยากครับ ก็เลยมา หา งมเบิ่ง อันนี้ผมก็งมได้แล้วประมาณ 10-20 หน่วยแล้วครับขึ้นมาเล่นกับลูกครับ ขึ้นมาสร้างภาพนิดนึงครับ นี่ครับหญิงนารา ฟ้า อยู่กับพ่อกับแม่นี่ยิ้มดีครับ อารมณ์ดีครับ แต่อยู่กับ ผู้อื่นนี่ถามก็บ่ปาก หัวเราะร่าเริงครับอยู่กับพ่อกับแม่ ก็ตาม ภาษาเขานะครับ เด็กน้อย นี่ครับนางเอกใหญ่ครับ นางเอกใหญ่งมหอยอยู่ครับ ได้พอ3หน่วยบ่ครับ นี่ก็ ขึ้นมานั่งอยู่เถียงนา เถียงนาพ่อเฒ่านะครับ พ่อเฒ่าอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นเถียงนากลางน้ำ บรรยากาศดีครับ แต่ช่วงนี้น้ำแห้งนิดนึง นี่นาราครับกำลังที่เดินแบบนะครับ เสื้อผ้าอิหยังอยากได้คือกันเหมือนครับ เอื้อยอยากได้หยังอยากได้คือเอื้อยครับ ขาดไปแล้วครับเสื้อผ้า ใส่บ่ได้ใส่ครับใส่หลวมก็อยากได้คือกันครับ มึงหน้านางครับ น้องดำน้อยครับ มักครับมักคักครับชุดนี้ใส่จนขาดหมดแล้วครับ กลับมางวดนี้นี่ จ่อยครับ น้ำหนักเบา อุ้มเบิ่งนี่รู้เลยว่าน้ำหนักเบาลงเลยครับ ลูกสาว น้ำฟ้านี่ บ่ค่อยกินข้าวครับตากับยายบอก เพิ่งมาอยู่บ้านได้มื้อสองมื้อนะครับค่อยกินข้าวกับพ่อกับแม่ ช่วงพ่อแม่บ่อยู่นี่ตายายว่ากินแต่ขนมอย่างเดียวเลยครับจ่อยหมดแล้วครับ ก็บ่ได้โทษไผนะครับ โทษเจ้าของเองนะครับ บ่มีเวลามาอยู่กับลูกกับเต้านะครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนครับ ความฝันของผม ก็รอติดตามครับก็บ่อยากบอกหลายนะครับ ก็นี่แหละ เฮ็ดเพื่อสองคนนี่แหละ เพื่อครอบครัว ก็ให้เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆกันครับรอบเถียงนานะครับ จริงๆนี่ถ้ามาหน้าน้ำเต็มนี่โอ้สิสวยมากเลยครับตอนนี้แต่นี่น้ำลดลงไปหลายแล้ว ปลาก็หลายครับปลาเต็ม เดี๋ยวถ้าแม่ขึ้นมาแล้วก็สิพาไป เฮ็ดกิจกรรมอื่นอีกครับ วางแผนไว้ สิพาลูก เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันให้มีเวลากับลูกกับเต้าให้ หลายที่สุดครับ นี่ครับผลงานเราครับ หอยขมครับกับปูน้อยตัวหนึ่งครับ กิจกรรมต่อไปครับ พาลูกไปต่อยบักกอกครับ บักกอกน้อยกันครับบักกอกน้อยบักกอกหน้านี้มันยังบ่ได้ใหญ่นะครับ เอาไว้ใส่ ตำบักหุ่ง ตำแตงตำถั่วได้หมดครับ แต่ก็สิฝาดๆนิดนึงหรือว่ากินกับกินส้มก็ได้ครับกินกับแจ่วบ้านเรานะครับแจ่วเกลือพริกเกลือนะครับ ช่วงนี้มันก็ยังเป็นบักกอกน้อยอยู่นะครับ ที่รอให้มัน ใหญ่ก็ประมาณ พู้นนะครับหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ บักกอกถึงสิสุก กอกสุกไปใส่ตำบักหุ่งตำแตง ใส่แทนบักนาวได้ครับ ส้มคือกัน รสชาติก็สิ ต่างกันนิดนึง กับบักกอกดิบ ใส่ ต้มปูต้มปลาได้หมดครับ ต้มปลาขอนใส่แบบ ใส่บักกอกเนาะ ซดน้ำจวดๆเลยครับ เว้ามาน้ำลายแตก คิดฮอดสมัยเจ้าของ เป็นเด็กน้อยครับ พ่อแม่เฮ็ดให้กินนี่โอ้ ยังจำรสชาตินั้นได้บ่เคยลืมครับ เป็นวิถีชีวิตของ คนอีสานนะครับ นี่บักกอก บักกอกน้อยครับ กินกับแจ่วบองก็แซ่บคือกันนะครับ หน้าดำนาหน้าเกี่ยวหน้าดำนา มีบักแนวขามอ่อน ขามอ่อนกับบักกอกอ่อนนี่เกิดพร้อมไล่เลี่ยกันนะครับ สิไปสุกช่วงเกี่ยวข้าวพร้อมกันครับบักกอกกับบักขาม ฝนมันก็ มีมืดๆมาอยู่ครับแต่ ไปอยู่บ้านได้สองมื้อสามมื้อบ่ตกครับ สิตกอยู่ครับตกมื้อหนึ่งครับ นี่น้ำฟ้าครับ เปิดเทอมนี่ก็ได้ สิได้ขึ้นป.1นะครับเด็กหญิงน้ำฟ้านี่น้องน้ำฟ้า ก็ หนังสือก็เขียนได้งูปลาปลาครับ เปิดเทอมนี่ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ครับลืมหมดแล้วครับ ก็ตามภาษาเขาครับ อ่านออกเขียนได้ พอแล้ว เดี๋ยว ก็ต้องสักมื้อนะครับ ผมจะกลับ ไปสอนเขาเองครับ เวลา เกิดเป็นหยังมาแบบ ที่เราบ่ได้ต้องการให้เป็นหรือว่า บ่ได้อยากให้เขาเป็นแบบนี้ ก็สิได้บ่ต้องไปโทษผู้ใดครับถ้าเราเป็นคนเลี้ยงเอง สักมื้อหนึ่ง ก็ได้กลับไป สร้างอิหยังสักอย่างหนึ่งครับ ไว้ให้ลูก คือบ่อยากให้ลูกเขามา ใช้ชีวิตแบบผมนะครับ อยากมี งานสักอย่าง ให้ลูก เฮ็ดอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ ดีกว่าให้เขามา อยู่ห่างพ่อห่างแม่เป็น
นาราเอาอยู่บ่
500-600 กิโลเมตรอย่างนี้ครับ หาพ่อหาแม่แต่ละเที่ยก็ต้องเดินทางเป็นมื้อเป็นเว็น รถตงรถติด บางคนก็ต้อง คือผมบ่อยากให้มันเกิดนะครับ บางคนก็ต้อง แต่ก็มันก็มีหลายๆคนคือกันครับ ที่ต้องจบชีวิตไป จากการ นี่แหละครับ จากการเดินทางกลับบ้านหาลูกหาเต้าหาพ่อหาแม่เนี่ยนะครับ มีหลายคนต้องสูญเสียคนที่รักไปจากการเดินทาง ระหว่างการเดินทางนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ